ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วย วันนี้เราจะมาเล่น อีฟุตบอล นั่นเองนะครับ รอมันเข้านะครับ เข้าไม่ได้ ตอนนี้ประสบปัญหา ไม่ได้เล่นนานแล้วนะอันนี้ ก็เยอะอยู่
เดี๋ยวที่หลวง เอ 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 เอ
เย้ ดังตึงเลย โอเคนะครับ แล้วก็มาแล้วนะครับ
ผมมาติดบ้านกัน
โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน มี 40 อย่างเลย อือหือ ไม่ได้เล่นนานนี่ของขวัญเยอะโคตรเลยนะคน
แปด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 ติวเป็ด
ต่อเลยนะ โคตรเยอะเลยนะทุกคน แค่39อ่ะนะคน มันโคตรเยอะเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวทุกคนมาดูนะ โอ้ยเพื่อนนี่ โอเคนะทุกคน อีกแล้วนะทุกคน โอเคนะทุกคนหมดแล้วนะทุกคน โคตรเยอะเลยนะทุกคน
เอาหอหีบมาใส่ เอากอไก่มาใส่
นั่นเป็นอะไรอ่ะ โอเค
โย โย
<coughs> ลืมการเข้าไปแล้วนะ เออ อันนี้ถูกละ
ห้อง
ได้แล้วนะคน มา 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 บิดคมๆ นะครับ ฝั่งอาร์เซนอลเรา เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จเนี่ย อือฮึ ทุกคน
โย่
อุ้ย เสียหนึ่งประตูแล้วนะคน กากมากเลยนะเราเนี่ย ไม่ได้เล่นนาน มันโคตรกาก โอ้ ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ อยู่ดีๆ ก็นึกร้องเพลงนี้ขึ้นมานะทุกคน มีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆ กัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน สารพันอยู่ที่ไหนไม่หมดตัว
บ่มีตา บ่มีตา บ่มีตา
รำมาสายไอในหมอคนดี ฮู้อยู่ว่าตอนนี้ก็มันบ่ทันเข้าหา
เปลี่ยนตำ
There will be 1 minute added time. Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away.
บอกเลยครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอน หลุดอีกแล้วอ่ะทุกคน เราไม่ได้เล่นนานนะ
The attendance for this match was 72,306.
โอ้โห มันไม่ได้เล่นนาน กากมากเลยนะคน
No.
ทุกคนอาจจะเห็นว่า เรามารับสายเพื่อนนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เราเล่นเกมอยู่นะคะ
There will be 3 minutes
โอเค ทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า โอ้โห อาร์เซนอลเราแพ้เลยนะทุกคน